ซอนนะคะถ้าให้ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเนี่ยก็ไม่คิดว่า
ผิดคน
เขาจะ อะไรอ่ะเล่นบทร้ายได้เก่งจนถึงวันนี้นะคะ ตอนแรกๆมาถึงก็กลัวเป็นมีน้องซอน มีซอนกับน้องทีเนี่ยแหละที่จะกลัวเรื่องการแสดงมากที่สุดเลยตอนแรกๆเลย คือจะขำตลอดจนครูต้องเขกหัวครูซอยต้องแบบว่า เธอเป็นอะไร เธอให้ได้ทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมา พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย ตั้งแต่วีคแรกจนกระทั่งถึงวีคที่น้องซอนอยู่จนวีคสุดท้ายเนี่ย โอ้โห คุณครูแบบขนลุกเลย ว่าทำไมเขาถึงได้พัฒนาได้ขนาดนี้นะคะ เป็นเด็กที่ ขยันมากๆนะคะ โก๊ะสุดยอดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ดูเขาเฉยๆก็ขำแล้วอะนะ จริงๆคือว่าบทที่เหมาะกับซอนเนี่ยไม่ใช่บทร้ายนะ เป็นบทตลกนะ ซอนน่าจะเปลี่ยนอาชีพเป็นดาราตลกนะลูกนะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่เรานะคะครูเก๋ก็สั่งให้คุณนุชตีซอน นะใจร้ายมากเลยแบบตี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 ซอน วันนั้นคือตกใจมากนะคะ ไม่เคยเจอคนแบบ ตีเสร็จปุ๊บแล้วก็ ไม่ยอมให้เขากอดด้วยอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นเอ็กซ์ไซส์แบบให้ตีแล้วก็ให้ปลอบ แล้วคุณนุชก็แบบบ่ายเบี่ยงไปให้ซอน คือซอนก็ร้องไห้ วันนั้นน่ะครูว่าเป็นวันแรกที่ซอนเขาเริ่ม เอาอารมณ์ออกมา เปิดเผยอารมณ์ออกมานะคะ แล้วหลังจากนั้นกลายเป็นแบบ ทำได้ทุกบทบาทเลย จนกระทั่ง มาถึงวีคที่เป็นละครนี่แหละ อันนี้ ยอมรับเลยว่าเขาทำได้เกินที่เราคาดหวังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบให้ทุกบทต่อไปนี้เขาเล่นได้หมดแล้วนะคะ นี่คือซอน เหม่งโก๊ะของเรานะคะ